คอนเทนต์เฮียอะไรก็มีโว้ย
เฮ้ยไอ้เฝ้าไอ้เฝ้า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  เป็นได้เวลาแล้วป่ะ
อะไรนะ
ได้เวลาไม่พิเศษของมึงอะ
กูหากันอยู่ไหนวะ
ข้างบนแน่เลยเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้อง มันอยู่ข้างบน
มันไปไปไว้มดไอ้เหี้ย กูนึกว่ามันจะเป็นไว้หูฟังเวนะที่มึงเอาไป
อ๋อไอตัวนี้มันแสบหูเหรอ
เอายัดรูจมูกมึงอะ
เดี๋ยว
ก็ต้องยกไปเปลี่ยนนี่ เสียได้ความปวนแปร คงไม่แค่เราไม่หวัง
เอ้ย กูโดน uppercut อ่ะ
ถ่ายยังอ่ะถ่ายยังตากล้อง
กูโดน
ตากล้อง
ไม่
uppercut อ่ะ
ถ่าย
ถ่ายยัง
เป็นไม่แปร
ถ่ายถ่ายถ่าย
ไอ้เหี้ยกูโดน uppercut อ่ะกูโดนผี
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
uppercut อ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ละ
มึงอธิบายเก่งไม่ใช่เหรอวะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพวกโง่สามสี่คนนะครับก็จะไปล่ากัน
ไม่ไม่ไม่เก่งพูดเรื่องอะไร บ้าบ่
มึงพูดเลยนะมึงพูดเลยนะ
ทายทาย
เออไฟฉายกูอยู่ไหนวะ
อ้าว
ช่วยกู
พี่ครับ
ช่วยกู
คุณรู้สึกไงบ้างครับคุณรู้สึกไงบ้างครับ
กูเจ็บกูเจ็บ
ผมรู้สึกไง เห็นปะเห็นเห็นอย่างที่เห็นไหมครับ
ไฟไฟฉาย ไฟฉายกูหาย
เมื่อกี้อย่าทำตามนะครับมันแค่คน
ไฟไฟไฟฉายกูหาย
เอาเอา
นี่เหรออ้าวโอเคอ้าว
ทดสอบ อ้าว เห็นรถคันนี้ไหมโอ้รุ่นดีมากรุ่นดีมาก
ดูแล เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้เป้าไอ้เป้าไอ้เป้า ถ่ายถ่ายถ่าย
ว้าวแม่เจ้า
คืออะไรอ่ะ
หอมไหมฮะ
เฮ้ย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 ไอ้เป้า
เอ๊ะ
อ้าว
เอ่อ run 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 ครับถ่ายถ่ายนะครับไปนะครับถ่ายครับถ่ายครับ อันนี้คือแบบตัวอันตรายนะครับท่านผู้ชมครับ
ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบ
ก่อนก่อนก่อน
มันคือเอ่อตัวอันตรายหรอครับ
หายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ตกใจไปเลยโอ้มันมีสองตัวครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ยมีสองตัวมีสองตัว เห็นปะเห็นปะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเอ่อเอ่อตากล้องอยู่ไหน
ไหนวะ
เนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชมครับมันมีสองตัวนะครับ
นี่ เฮ้ยอย่าดัน
ก็คือไอ้ลูกตาแต่ว่าอย่ามองตาอย่ามองตามันครับอย่ามองตานะครับเอ่อโชคดีครับผมผมไปแล้วครับ
เชียลิเซ่ลิเซ่ลิเซ่ มันคือลิเซ่
โชคดีครับโชคดีครับ
อ้าว โยนกู
ไอ้เนี่ยเชตะกร้อ
และเราก็ไม่เคยเห็นตากล้องอีก
เออ
เออเออ
ไอ้เหี้ยแต่เฟรมเมื่อกี้กูชอบมากเลยนะ
คือเออเออเขาเขาล่วงไปข้างล่างแล้วแต่ว่า
มันอาจจะไม่ตายก็ได้
ไม่ตายก็เหี้ยมโดดไป
อ๋อมันตาย
ไม่ตายไหมล่ะไม่ตายไหมล่ะ
ไม่ใช่ มันตาย
ไอ้ ไอ้ห่าล่ะ บ้านไหนเขาสอนว่าให้ลงไปเหวเพื่อแบบไปหาเพื่อนไว้เฮีย
มันอาจจะมีฟลอร์
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ๋อนี่ไง
เออนักกอดครับนักกอดครับถ่ายอะไรนะ
เอ้ยนักกอดครับนักกอดหอยทากนักกอดครับหอยทากนักกอดตอนนี้เราเจอกับหอยทากนักกอด
เพื่อมันกอดเพิ่มเลือดเหรอ
กระโดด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 
อันนี้มันกอด กูว่าไม่ใช่ละมันไม่ได้กอดเพิ่มเลือดแหละอันนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งแมงมุมโอเคทุกคนผมตายแล้วทุกคนเจอกันครับ
ฮะ
อุ้ยแมงมุม
เหมือนเราจะเจอทางแล้วครับทุกคน
แม่ โอ้ยกว่าจะถึง
โอ้โห เจอพี่ไหม
โอ๊ย โอ้ยเหอะ กอดก็กอดกูจังเลยกู
อย่าบอกนะว่าไอ้เป้า
อุ้ยไฟฉายนี่ดีมากเลยอะจริงๆเอาไฟฉายอันนั้นไปแค่คนเดียวพอนะเสียโคตรเดือด
อุ้ยดันจังอื้อหือ
ไอ้ที่เผื่อเผื่อเผื่อเกิดการแยกตัวอีก
ดันเหรอดัน
มันมันแยกตัวแล้วด่าเมื่อกี้
ดันเหรอดัน
เดี๋ยวนะ
ดันเหรอดัน
ซื้อซื้อกอดมาคุ้มป่าวะ
ดัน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 วะเนี่ย
เดี๋ยวนี่
ดันเหรอดันเหรอดันเหรอ
ฮะ
ไปไปไป
แต่ตัวแม่งปวกเปียก
ดูคำ
ปวกเปียกชิบหายเลย
ไปไปฝั่งไปฝั่งโอ้โหจะไปนั่นเหรอวะ
มีฝั่งแล้ววะ
มันไฟมันหมดไปแล้วน่ะเห็นปะหมดละ นี่ไง
โอ้ ยกลับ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 เถอะกลับเถอะกลับเถอะกลับ
โอ้ ไปหมดแต่มันมีตัวอื่นไงไม่มีตัวอื่นไง
โอ้ยเฮียอะไรอ่ะ
กอซีลา
อะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ร้อนร้อน อ่ะ
กดจี้ลากดจี้ลา
แค่รอแค่รอกล้องแบตกล้องให้หมดแบตกล้องให้หมด
ไม่ไม่มันต้องหายผีด้วยยอดวิวจะเพิ่มเว้ยเดี๋ยว
อะไรแดงๆอ่ะตรงนั้นคืออะไร
ไม่ใช่มันต้องรอ
อะไรอ่ะ
ก็ว่าแสงมันเคลื่อนที่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรแดงๆอ่ะ ไอ้แดน
อะไรแดง แดงอะไรแดงๆอ่ะ มันลอยมา
เดี๋ยวนี่
หมาเหรอ
เป้าปืนเปล่าปืนหรือเปล่าปืนหรือเปล่า
นี่ไง
น่าเห็นปะ ตัวเท่อะ
อ๋อนั่นปืนครับอย่าไปอยู่ใกล้มันนะมันยิงเราตายนะ
โอ้โห
ยิงเราตายนะ
เฮ้ยชาร์จด้วยอันนั้นมันคือที่ชาร์จเหรอ
ใช่
ไม่ไม่อันนี้ที่ชาร์จครับ
ไหน
นี่ไง
อ้าว
เห็นปะ น่ะ
แค่แค่อะไรวะ แค่อะไรวะเนี่ย ไอ้แค่อะไร
ไอ้เหี้ยังไม่เกิดเลยไม่เกิดรัวๆเลย
ไม่ใช่ไงอ่ะ
ไม่มันมันต้องมีอันนี้ครับมันต้องมีไอ้ที่ถือเนี่ยมันต้องมีที่ที่จะที่จี่ไฟอ่ะ
เป้ามานี่ดิมานี่
ไหน
นี่
ไอ้นี่ถือกล้องบ้างเลย
ทำไมอ่ะไม่ทำไม ทำไมกูถือ มึงพูดให้ดีๆนะไอ้สัตว์
ไม่เอาเอาเครื่องเอา
ก็ดู
ฮะ
เครื่องนั้นมาให้กูกูจะถือกล้องให้ไม่มึงถือกล้องให้กู
มึงพูด มึง มึงมึงพูดให้ดีๆมึงพูดให้ดีๆนะ
โอ้ยมีอย่ากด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 
เฮ้ย
มันเป็นระเบิดเว้ยมันเป็นระเบิดเว้ยถ่ายไว้
เป้าเป้าหมามึงอ่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
มันไม่ทำอะไรตอนเนี้ย
ไม่คือถ้าสมมุติว่ากดมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
มาไหม
ไม้ช็อตกู
ไม่
ไม้ช็อตกู
ไม่ช็อตไม่ช็อตกูยังไม่ได้ใช้เลย
แล้ว กดทำ กดทำเฮียอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดกูได้ไม้ช็อตนะกูจะไม่ให้กูจะไม่ให้ใครอีกต่อไปละ
สาธิตสาธิตสาธิต ระเบิดนะอย่ากดนะ
เออ
ถ่ายถ่ายได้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 
ถ่ายได้ถ่ายได้ตอนนี้ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่เป็นไร
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอเค
มันเป็นมันเป็นเส้นตรงครับมันโจมตีเป็นเส้นตรงครับ
ตัวเฮียอะไรวะนะ What the fuck is that
อย่าอย่าอย่าลืมหลบด้วยนะเวลามันจะพุ่งมา
ตัวดีดี ขอบคุณเฮ้ยมาละมา เอ๊ะ
วิ่งดิวิ่ง ไปนะเว้ย
เออเขารับขอสวัสดีครับรู้สึกไงกับการไล่ไม้ครับผม
ไม่ระหว่างนะเว้ย
สุดยอดมากครับแบบมันสุดยอดจริงๆนะครับผมอ่าอ่าท่านผู้ชมลองเทสดูนะฮะ
อืม
อะไรวะ มึงโยนมึงหาไปว่าว่ากูจะโยนกูจะโยน เออเอาไม่โดน
ว้าย ดีสี่ร้อยเฮียอะไรล่ะ
อะกอ
ผมเลือดเต็มละ
เออ แม่งเกมไม่ใช่ของ
ขอโทษ
ให้ความลับแบบใดอ่ะ
กู
โทษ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 
ก็คือความรุนแรงกับความรักกับ
พอดีมือมันลั่น
toxic
โอ้ ตัวโดนแล้วเนี่ย
อืม ไม่อยากโวยวายนะไม่อยาก
<laughs>